รวมพลคนไทยเก๊กจากทั่วโลกกว่า 2,000 คนนะคะที่จังหวัดพังงาค่ะ ซึ่งก็เป็นเจ้าภาพครั้งแรกนะคะในงานมหกรรมไทยเก๊กเพื่อสุขภาพผู้สูงอายุภาคใต้ 67 ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาค่ะร่วมกันกับจังหวัดพังงาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพังงาชมรมไทยเก๊กจังหวัดพังงาค่ะสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดพังงาและสมาคมผู้สูงอายุองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงามาเป็นเจ้าภาพในงานมหกรรมไทยเก๊กเพื่อสุขภาพผู้สูงอายุจังหวัดพังงามหกรรมไทยเก๊กภาคใต้ 67 ไทยเก๊กพังงาเมืองสวยในหุบเขาเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเพื่อให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยค่ะมีสุขภาพร่างกายจิตใจที่แข็งแรงใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สร้างความสามัคคีระหว่างสมาชิกทั่วภาคใต้แล้วก็ต่างชาติโดยนายธาราทิพย์ทองเจิมค่ะนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาก็ได้เป็นประธานในการเปิดและถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งนายแพทย์อุทัยจินดาพลที่ปรึกษาชมรมไทยเก๊กจังหวัดพังงานายสมุทรอุ่นมานิตประธานชมรมไทยเก๊กประจำจังหวัดพังงาคณะผู้บริหารสาธารณสุขจังหวัดพังงาประธานสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดพังงาหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการชมรมไทยเก๊กสมาชิกชมรมค่ะรวมไปถึงผู้สูงอายุนะคะมาร่วมกันกว่า 2,100 คนณสนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาค่ะ
สำหรับการจัดงานมหกรรมไทเก๊กภาคใต้นะครับก็ถือว่าเป็นงานใหญ่นะครับมีผู้เข้าร่วมนะครับเป็นสมาชิกชมรมไทเก๊กจากจังหวัดต่างๆทั่วภาคใต้รวมทั้งจากต่างประเทศด้วยนะครับก็คือมาเลเซียและก็สิงคโปร์ครับโดยการออกกำลังกายนะครับเป็นแบบมวยไทเก๊กเป็นการออกกำลังกายประเภทหนึ่งที่มีลักษณะนุ่มนวลเชื่องช้าเป็นจังหวะเน้นการผ่อนคลายมีความรู้ความเข้าใจมีทักษะเรื่องของการออกกำลังกายได้อย่างเหมาะสมกับวัยและที่สำคัญนะครับก็คือเป็นการได้พบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันซึ่งภายในงานครับคุณผู้ชมครับต้องบอกนะครับว่ามีการแสดงโชว์รำมวยตระกูลหยาง 24 ท่าคุณวรวรรณน่าจะไปลองดูนะครับรำไทเก๊กนะครับรำพัดกังฟูซ่านนะครับการออกกำลังกายไทเก๊กแล้วก็การบริหารกายนะครับกายบริหาร 25 ท่าไทเก๊กลมปราณ 18 ท่าน่าจะสนใจนะครับและนอกจากนี้ครับมีบูธผลิตภัณฑ์นะครับของจังหวัดพังงานะครับของดีจังหวัดพังงาและบูธแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวนะครับนี่ถ้ามีโอกาสนะรำไทเก๊กคุณวรวรรณน่าจะไปลองนะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยว
ยืดเส้นยืดสายนะครับ
ค่ะเดี๋ยวจะให้คุณไปรำไทเก๊กแล้วเดี๋ยวดิฉันไปชมบูธผลิตภัณฑ์สินค้าต่างๆอุดหนุนชาวบ้านดีกว่าค่ะ
โอเค